ดูนะคะ ปกติแล้วนะคะ วิ่งได้สองเลน แต่อันนี้ก็คือวิ่งได้เลนเดียว ต้องเลือกเอาว่าจะ วิ่งเลนซ้ายหรือเลนขวา มี barrier ที่เป็นตัวปูนไม่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มี barrier ที่เป็นพลาสติก อีกชั้นหนึ่งซึ่งบางวันก็ระเกะระกะอยู่กลางถนนนะคะ งงมากนะคะว่า เออ มันทำให้ปลอดภัยขึ้นตรงไหน แต่ก่อน รู้สึกว่าขับง่ายกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็คือต้องแบบ มีสติ ถ้ามาตอนกลางคืนอีตัว barrier นี้บางครั้งมันก็ล้มระเกะระกะ แล้วมันก็ไม่ได้สะท้อนแสงอะไรขนาดนั้นนะคะ นึกออกไหม
นั่นคือเสียงสะท้อนของประชาชนหลังใช้ถนนไม่สะดวกจากการก่อสร้างถนนเส้นทางสายขก2009 แยกทางหลวงหมายเลข 12 บ้านสำราญอำเภอเมืองขอนแก่น ในโครงการติดตั้งกำแพงคอนกรีตหุ้มด้วยแผ่นยางธรรมชาติกำหนดการดำเนินการระหว่างเดือนตุลาคมปี 2563 ถึงเดือนมีนาคม 2564 เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน และผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณสองข้างทางโดยความรับผิดชอบของแขวงทางหลวงชนบทขอนแก่น กรมทางหลวงชนบทที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ขณะนี้ แต่ในระหว่างการก่อสร้างดูเหมือนกำลังสร้างปัญหาให้กับชาวบ้านในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นการใช้ถนนที่ไม่สะดวกจากแท่งแบรีเออร์กลางถนนที่ทำให้วิถีชีวิตของชาวบ้านได้รับผลกระทบ ไหล่ทางที่คับแคบเพราะยังสร้างไม่แล้วเสร็จ อุบัติเหตุที่เกิดจากไม่มีไฟส่องสว่างยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและปัญหาฝุ่นควันที่ชาวบ้านกำลังได้รับความเดือดร้อนจนกระทั่งเกิดกรณีร้องเรียน ล่าสุดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ศาลาประชาคมร่วมใจหมู่ 12 ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมืองขอนแก่น แขวงทางหลวงชนบทขอนแก่น โดยนายกล้าหาญ ถารักษา ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทขอนแก่น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชนกับการดำเนินโครงการดังกล่าว โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนต่างๆของชาวบ้านที่กำลังได้รับความเดือดร้อน
อันดับแรกที่ผมขอให้เอา barrier ออกก่อน หลังจากนั้น ผมอยากจะให้ขยายถนนให้มันใหญ่กว้างพอที่จะรองรับเกาะกลางถนนกับเลนจักรยานมอเตอร์ไซค์ ครับซึ่งตอนนี้เพราะว่าคอมแบบนี้นี่ผมว่าอันตรายหลายกว่าเดิมหลาย
เพื่อสิได้เลี้ยวเวลาเพิ่นสิได้ ชะลอกันค่ะเพราะว่าผลกระทบมันก็มีหลายอย่างช่วงเพิ่นก่อสร้าง อยากให้ดำเนินการให้เร็วนะคะ
เราจุดหนึ่งที่ประสบด้วยตัวเองไอ้สีส้มๆนี่ค่ะ มันกีดขวางการจราจรในบางครั้งกลางค่ำกลางคืนเลยค่ะเห็นขับมาแล้วบางคนขับมาจากทางบ้านม่วงบ่ฮู้ไอ้นี่มันขวางอยู่กลางถนน ซึ่งอยากให้ฟ้าวติดตั้งหลอดไฟ คือว่าให้มีแท่นแล้วก็ให้เอาหลอดไฟให้มันส่องสว่างให้เราเห็นชัดเจน
ภายหลังการเปิดเวทีรับฟังปัญหาและความคิดเห็น มีข้อร้องเรียนเร่งด่วนที่แขวงทางหลวงชนบทขอนแก่นต้องเร่งดำเนินการแก้ไข คือ 1. เรื่องผลกระทบจากฝุ่นละออง จะมีการรดน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาวันละ 2 เที่ยวเช้าเย็น 2. เร่งดำเนินการติดตั้งไฟส่องสว่างตลอดความยาวที่มีการก่อสร้างถนน 3. เร่งขยายพื้นผิวถนนและดำเนินการพื้นผิวให้แล้วเสร็จโดยเร็ว และ 4. พิจารณาเปิดจุดกลับรถหรือช่องสำหรับเดินข้ามถนนเพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีอยู่
มี 4 ข้อเลยก็คือผมรับปากครับว่าผมจะ ลดน้ำกันฝุ่นเช้าเย็นนะครับ เรื่องของไฟฟ้าแสงสว่าง จะต้องรีบมาติดหลอดไฟทุกดวงที่มีอยู่จะต้องได้รับการติดตั้งให้สว่างนะครับ 3 ก็คือเรื่องเร่งขยายผิว ที่เตรียมการไว้แล้วยังไม่ได้ปูผิวนะครับ แล้วก็ 3 เรื่องการพิจารณาเรื่องเปิดจุดให้คนข้าม หรือขยับจุดยูเทิร์นนะครับ
อย่างไรก็ตามนายกล้าหาญถารักษาผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทขอนแก่นระบุว่าการเปลี่ยนแปลงหรือการขยายความเจริญของเมืองหรือชุมชนเป็นปัจจัยที่ต้องเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นและถือเป็นหนึ่งในความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการเพราะเมื่อปริมาณรถที่ใช้เส้นทางนี้มีจำนวนมากนั่นจึงทำให้ความเสี่ยงและสถิติการเกิดอุบัติเหตุสูงตามมาด้วย
เรื่องการเปลี่ยนแปลงของชุมชนนะครับเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเดิมเนี่ยเป็นถนนระหว่างหมู่บ้านเล็กๆ ในอดีตเนี่ยต้องการให้เป็นถนนลาดยางก็ดีแล้ว แต่ว่าพอเป็นชุมชนหนาแน่นขึ้น เติบโตเร็วขึ้นโดยเฉพาะใน 2-3 ปีเนี่ย หมู่บ้านจัดสรรอาคารพาณิชย์ ต่างๆ ก็ ขยายตัวเร็วมากนะครับ ปริมาณจราจรสูงขึ้นมาก ตามมาด้วยอุบัติเหตุที่สูงขึ้นนะครับ เราก็เลยต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจว่า ถ้าเราไม่ทำตอนนี้มันจะเกิด ยอดอุบัติเหตุและยอดผู้เสียชีวิตอีก เป็น exponential นะครับ ผมกลัวว่าจะเป็น 20 กว่ารายในถนนเส้นนี้ในปีนี้ เราก็ต้องหาทาง ให้ อุบัติเหตุเกิดน้อยที่สุด หรือถ้าเกิดแล้วก็ต้องมีความรุนแรงลดลงไม่ถึงเสียชีวิตครับ
ทั้งนี้การเปิดเวทีการรับฟังความคิดเห็นดังกล่าวจัดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 เป็นการรับฟังในขั้นตอนขณะก่อสร้างและหลังการก่อสร้างแล้วเสร็จจะมีการเปิดเวทีในลักษณะเช่นนี้อีกครั้ง ทีมข่าวจัดระเบียบจราจร KTV รายงานครับ